I Got This From That Book Podcast ชวนหาข้อคิดหลังปิดหนังสือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I Got This From That Book Podcast นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าคนจำนวนมากเลยนะครับ มักจะตั้งคำถามเป็นประจำนะว่า เฮ้ย เราเกิดมาทำไมกันแน่นะ โดยส่วนมากเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในเช้าวันจันทร์หรือว่าเย็นวันอาทิตย์นะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย ก็มักจะตั้งคำถามแบบนี้อยู่เสมอเลย ถ้าเกิดว่าเราย้อนดูชีวิตมนุษย์เงินเดือนของคนจำนวนมากนะครับ มันก็มักจะเป็นแบบนี้นะ คือเราใช้ชีวิตไปตามแบบระบบออโต้ไพลอตอะ เหมือนกับถูกเซตเป็นขั้นตอนมาแล้วว่าวันนี้ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวปุ๊บ นั่งรถไปทำงาน ทำงานเสร็จกลับมาบ้าน อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวนอน อะไรแบบนี้ แล้วเราก็ไม่ได้มีเส้นทางใหม่ๆในชีวิตประจำวันเลย ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่มันทำให้มันแตกต่างไปจากเดิมได้เลยมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ รู้ตัวอีกทีเนี่ยบางทีเวลามันผ่านไปเป็นสิบ สิบปีแล้วนะ แม้เราจะเริ่มมีฐานะมากขึ้นนะครับ มีสิ่งของต่างๆรอบตัวมากมาย แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใช้ชีวิตเลยอ่ะ เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้มีความสุขเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีของรอบตัวมากมายขนาดนี้นะครับ มีฐานะที่ดีขึ้นแต่เรายังไม่มีความสุขเนี่ย คำถามที่สำคัญก็คือ เฮ้ย และอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตกันแน่ล่ะ ผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นคำถามที่ไม่ได้ตอบยากมากนะครับ คือหลายคนเนี่ยพอได้รับคำถามนี้ปุ๊บ ก็อาจจะตอบออกมาได้เป็นสิบ สิบข้อเลยนะ เช่นแบบ อ๋อ สิ่งสำคัญของชีวิตใช่ไหม ก็คือบ้านไง รถไง เงินไง ทรัพย์สินไง แต่ก็อย่างที่เห็นไปครับว่าสิ่งต่างๆที่เรามีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดถามคำถามที่สองต่อไปเลยนะว่า แล้วในบรรดาสิ่งสำคัญเหล่านี้ที่คุณตอบมาเป็นสิบ สิบข้อเลยเนี่ย มีอะไรบ้างที่มันสำคัญจริงๆครับ แม้คำถามเนี่ยมันอาจจะดูยียวนกวนโอยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดลึกลงไปจริงๆเนี่ย เออบางทีมันได้คำตอบที่ดีกับชีวิตเราจริงๆเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่กำลังสับสนกำลังหลงทางแล้วก็มักจะตั้งคำถามทำนองนี้อยู่เป็นประจำเนี่ย ผมอยากแนะนำหนังสือถ้าโลกนี้ไม่มีแมวครับ มันเป็นหนังสือที่จะชวนเราตั้งคำถามแล้วก็ขบคิดกับสิ่งเหล่านี้นี่แหละ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยคาวามุระเกงกินะครับ ของสำนักพิมพ์ บิวบิโอ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายแห่งชีวิตที่แท้จริงเลยนะครับ เพราะว่ามันมัดรวมแง่มุมต่างๆของชีวิตเอาไว้ในเล่มเดียวเลย ทั้งในแง่ของความรักนะครับ มิติของความสัมพันธ์ การใช้ชีวิต ทัศนคติในการมองโลก คือพออ่านจบเนี่ย เราจะกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเลยครับว่า เฮ้ย อะไรมันคือสิ่งที่สำคัญจริงๆของชีวิตกันแน่ มันก็คือคำถามที่สองเหมือนกับที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าเกิดถามว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตเนี่ย เราก็มักจะลิสต์ออกมาได้เต็มเลย แต่ถ้าเกิดถามซ้ำลงไปว่าในสิ่งเหล่านี้อะไรสำคัญจริงๆกันแน่ เออคำตอบเนี่ยมันมักจะเป็นคำตอบที่มีคุณค่ามากจริงๆนะครับ หรือสมมุติถ้าเกิดว่าคุณมีคำตอบของคำถามในทำนองนี้อยู่แล้ว หรือคุณตั้งคำถามในทำนองนี้กับตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดอ่านหนังสือเล่มนี้จบเนี่ย มันก็จะถามซ้ำลงไปอีกครับว่า แล้วเราได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้วหรือยังนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับที่ไปตรวจเจอมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วคุณหมอก็วินิจฉัยนะครับว่าเขาเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่กี่วันเท่านั้นครับ ลองนึกถึงตัวเรานะ ถ้าเกิดว่าเราได้รับคำวินิจฉัยอะไรบางอย่างว่าเราเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นานเนี่ย มันเหมือนกับถูกชีวิตตบหน้าเลยนะว่าเฮ้ยตื่นได้แล้วหันมาให้ความสนใจกับสิ่งที่สำคัญจริงๆได้แล้วนะครับ ชีวิตเราเนี่ยมันเหลืออีกไม่มากละ เรามีเวลาจำกัด สิ่งที่เราเคยมองว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มันก็เป็นของตายแหละยังไงมันก็อยู่กับเราเสมอ บางทีมันจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญแบบโดดมากขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้พอชายคนนี้เนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็เหลือเวลาอยู่อีกไม่นานเนี่ยเขาก็ได้รับข้อเสนอจากปีศาจตัวหนึ่งครับ ปีศาจตัวนี้เนี่ยเป็นมีความพิเศษนะครับ คือหน้าตาเนี่ยเหมือนกับเขาเป๊ะๆเลย แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือลักษณะการแสดงออก คือบุคลิกของปีศาจตัวนี้มันจะดูยียวนดูสนุกสนานอยู่ตลอด ชุดที่ใส่เนี่ยก็เป็นชุดทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ยแหละ แต่มันมีความฉูดฉาดกว่าตัวเขาสักนิดหน่อย คือตัวเขาปกติเนี่ยก็จะใส่เสื้อผ้าสีเรียบๆนะครับ ขาวดำทั่วๆไป แต่ว่าปีศาจตัวนี้ที่หน้าตาเหมือนเขาเลยเนี่ย นอกจากจะสนุกสนานแล้วนะ ก็ยังใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาด เสื้อฮาวาย เสื้อแบบสีแบบแจ๊ดๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการหยอกล้อด้วยนะว่า เอ๊ะ นี่คงไม่ได้คิดว่าฉันเป็นปีศาจตัวแดงๆถือหอกเหมือนกับในภาพจำของใครหลายๆคนใช่ไหมเนี่ย เพราะมันเป็นภาพจำที่ไร้สาระมาก ก็เป็นการแบบหยอกล้อกับจินตนาการของเราเนาะที่เรามักจะมีให้กับคำว่าปีศาจ ไอ้ปีศาจตัวนี้เนี่ยมันก็เสนอนะครับว่าคุณสามารถลบอะไรก็ได้ออกไปจากโลกได้เลยนะครับหนึ่งอย่าง เพื่อแลกกับการต่อเวลาชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวันครับ แต่เงื่อนไขเนี่ยมันมีอยู่สองข้อหลักๆครับ ข้อแรกก็คือเขาจะมีโอกาสใช้ของสิ่งนั้นเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่มันจะหายไป ข้อที่สองก็คือปีศาจเนี่ยจะเป็นผู้เลือกเองนะครับว่าวันนี้อยากจะให้ลบอะไร ชายคนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ได้แค่ตอบตกลงกับปฏิเสธครับ ถ้าเกิดตอบตกลงเนี่ยก็จะมีชีวิตต่อไปได้อีกหนึ่งวัน แต่ถ้าปฏิเสธก็เวลาชีวิตมันก็อาจจะ ไม่ได้ขยายออกไปนะครับ ทีนี้เรื่องมันก็จะเล่าผ่านแต่ละวันนะครับว่าเขาตัดสินใจลบสิ่งนี้ออกไปจากชีวิตนะครับ แล้วก็เขาใช้ชีวิตยังไงกับการที่ไม่มีสิ่งสิ่งนี้อยู่บนโลก เราก็พอจะเดาได้นะครับว่าปีศาจก็คงจะไม่เลือกของแบบ ที่มันไม่จำเป็นอยู่แล้วนะ แต่ในวันนี้เนี่ยผมก็คงจะไม่ได้มาบอกทุกๆอย่างที่เขาตัดสินใจลบไปนะ อาจจะเลือกแค่บางอย่างที่คิดว่ามันสำคัญนะครับ อ่ะมาถึงเนื้อหาส่วนแรกกันเลยครับที่ ผมชอบจากหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาส่วนแรกเนี่ยมันเป็นวันที่ปีศาจเนี่ยยื่นข้อเสนอนะครับว่าให้ชายคนนี้ลบโทรศัพท์มือถือออกไปจากโลกครับ เพราะโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าเกิดเราคิดดูดีๆนะมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญมากกับชีวิตเลยนะครับ เรานึกภาพไม่ออกนะว่าวันวันหนึ่งถ้าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไง คิดเอาง่ายๆก็ได้สมมติว่าให้คุณไปเที่ยวต่างจังหวัดที่คุณแบบอยากไปมากในทะเลจังหวัดเนี่ยคุณคิดว่ามันสวยมากคุณอยากไปมากถ้ายื่นข้อเสนอนะให้คุณไปฟรีเลยไปพักฟรีเลย แลกกับการไม่เอาโทรศัพท์มือถือไปเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนตัดสินใจไม่ไปนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมีไอ้มือถือเนี่ยเล่นถ่ายอัพ story อัพ ไอ จี อัพรูปอะไรแบบเนี้ย เออหลายคนคิดว่ามันสำคัญมากขนาดที่จะ ยอมไม่ไปเลยนะครับ แต่แน่นอนครับในกรณีของชายคนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ลบโทรศัพท์มือถือเนี่ย เขาก็ต้องแลกกับชีวิตของเขาเลยเพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือมันก็เลยมีความสำคัญน้อยลงมานะครับในกรณีนี้เขาก็เลยตัดสินใจลบไป ทีนี้ ในวันที่เขาไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของคนรอบตัวจำนวนมากเลยครับ เขาเห็นนะว่ามีคนมากมายที่นั่งอ่านหนังสือนะเออนี่เป็นหนึ่งในความฝันของผมเลยนะครับที่เดินไปไหนแล้วจะเห็นคนอ่านหนังสือแทนการเล่นมือถือไม่ได้บอกว่าการเล่นมือถือไม่ดีนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยชอบอ่านหนังสือไงแล้วก็ มักจะมีความแบบคือเวลาเห็นใครนั่งอ่านหนังสือก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ คนนี้เขาอ่านอะไรอ่ะคืออยากรู้ด้วยอ่ะแล้วก็คิดว่าอ๋อเล่มนี้ฉันอ่านแล้วอ๋อเล่มนี้ยังไม่ได้อ่านน่าสนใจจังมีคนอ่านด้วยอะไรแบบนี้มันรู้สึกเหมือนมีเพื่อนนะครับอันนี้ก็นอกเรื่องเนาะเขาเห็นนะครับว่านอกจากคนอ่านหนังสือเนี่ยบางคนก็นั่งฟังเพลงนะจากไอ้ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สาม อะไรพวกเนี้ย บางคนเนี่ยก็นั่งคุยกับคนอื่นๆอย่างมีชีวิตชีวาเลยเหมือนกับมิตรภาพเหมือนกับชีวิตชีวามันกลับคืนมาซะได้อย่างนั้นเลยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับว่าต่อให้เราไม่มีมือถือเนี่ยทุกคนก็สามารถใช้ชีวิตกันได้ตามปกตินะแม้เราจะนึกภาพไม่ออกตอนที่เรามีมันอยู่ก็ตาม แต่ย้อนกลับมานิดนึงครับคือชายคนนี้เนี่ยเขาก็นึกไม่ออกนะว่าสิทธิ์การโทรครั้งสุดท้ายที่ปีศาจตัวนี้ให้เขาหลังจากลบมือถือไปเนี่ยเขาจะโทรหาใครดี เพราะว่าถ้าเกิดย้อนดูความสัมพันธ์ของเขานะครับ แม่ของเขาเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไป พ่อของเขาเนี่ยก็มีปัญหากับเขามานานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้คุยกันถึงขนาดแยกกันอยู่ไปเลยนะไม่คุยกันเลยนะครับ เพื่อนเนี่ยก็คงจะงงนะถ้าเกิดเขาตัดสินใจโทรไปบอกว่าเออเนี่ยฉันกำลังจะตายละเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องลบมือถือไปก็เลยเลือกโทรหานายซึ่งเป็นใครใครก็งงถูกไหมครับ ชายคนนี้ก็เลยตัดสินใจไม่ถูกเขามาในบรรดารายชื่อจำนวนมากที่มีในโทรศัพท์เนี่ยจะโทรหาใครเป็นครั้งสุดท้ายดีนะครับ แต่หลังจากสับสนอยู่นานเนี่ยเขาก็ตัดสินใจได้นะว่าเออโทรหาแฟนคนแรกดีกว่า เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าแฟนคนแรกเนี่ยเป็นรักที่ประทับใจสำหรับเขามากนะ ก็เลยมีโอกาสได้นัดคุยกันอีกครั้งสักทีครับ ปรากฏว่าการนัดพบปะกันครั้งนี้เนี่ยพวกเขาได้แลกเปลี่ยนความหลังนะครับคุยถึงข้อดีข้อเสียของกันและกัน ซึ่งบางข้อดีข้อเสียเนี่ยมันทำให้เขาแบบโอ้โหสะอึกเลยนะนี่วิจารณ์กันตรงๆแบบนี้เลยเหรอแต่มันก็มีบทสนทนาที่ลึกซึ้งบทสนทนาที่ดีเช่นกันครับ ซึ่งเอาตรงๆนะครับการพบปะกันครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการพบปะกันที่ มีคุณค่ามากกว่าตอนที่เรามีมือถือให้ติดต่อกันง่ายๆซะอีก ไอ้พวกเรื่องของรายละเอียดนะว่าการพบปะครั้งนี้มันคุยอะไรกันบ้างแล้วก็ความหลังของเรื่องนี้มันเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ไปลองอ่านกันเอาเองนะครับแต่โดยสรุปเนี่ยก็คือหลังจากแยกย้ายกันเนี่ย เขาก็นึกได้ครับว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่เรายังไม่ได้บอกคนคนนี้เลยอะ แต่จะบอกก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันต้องรอจนกว่าจะถึงนัดถัดไปไง โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันหายไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งข้อความไปบอกได้อีกต่อไป สิ่งนี้มันทำให้เขารู้เลยนะครับว่าเฮ้ย ไอ้ช่วงเวลาน่าหงุดหงิดที่บอกทันทีไม่ได้เนี่ยแหละมันคือช่วงเวลาที่เราคิดถึงอีกฝ่ายครับ เออมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับลองสังเกตคู่รักที่แต่งงานกันมานานๆแล้วเนี่ย บางทีเขาสามารถติดต่อหากันได้ง่ายมากเลยนะ แต่พอติดต่อกันง่ายเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ไกลเราเท่าไหร่อ่ะถ้าอยากจะติดต่อเนี่ยมันก็ง่ายนิดเดียวแค่ส่งข้อความส่งสติกเกอร์ไปหาก็ได้ละแต่ว่าไอ้ความที่มันง่ายเกินไปเนี่ยบางทีมันทำให้เรา ลืมไปนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเรากำลังคิดถึงอีกฝ่ายอยู่นะ เราเลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่สำคัญกับเรามากเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อคิดที่ผมได้นะครับจากเนื้อหาส่วนนี้เนี่ยก็คือ ชีวิตเราเนี่ยมีไม่กี่อย่างที่สำคัญจริงๆนะครับนอกนั้นเนี่ยแค่เหมือนจะสำคัญ นิยายเรื่องนี้เนี่ยทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าเวลาต้องตัดสิ่งสำคัญในชีวิตของเราอย่างมือถือออกไปเนี่ยเราสามารถตัดมันได้โดยที่มันไม่ได้สำคัญไปกว่าชีวิตของเราหรอกครับถ้าเราย้อนดูดีๆนะให้เราตอนนี้ใครมีโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ๆตัวนะครับลองเปิดรายชื่อที่เราเมมเบอร์เอาไว้อะหรือว่าในรายชื่อใน ไลน์ หรือรายชื่อในไหนก็ได้ครับ ลองเลื่อนดูเลยว่า ถ้าเรามีโอกาสครั้งสุดท้ายในการโทรหาใครสักคนได้เนี่ยเราจะโทรหาใครครับบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าช่วงเวลาแบบนี้เราจะโทรหาใคร หรือถ้าเกิดว่ามันไกลตัวเกินไปนะให้ลองคิดว่าในวันที่เรารู้สึกแย่ วันที่แบบมันเป็น bad day ของเราอะไรที่เกิดขึ้นในวันนี้มันผิดพลาดไปหมด ให้ลองคิดดูว่าวันแบบนี้เราจะโทรหาใครดีในบรรดารายชื่อที่หลายคนอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันคนเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าเราจะโทรหาใครที่สามารถรับฟังเราได้หรือว่าปลอบประโลมเราได้ มันมีอยู่ไม่กี่ชื่อเท่านั้นแหละที่เราสามารถโทรได้จริงๆ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะชวนทุกๆคนนะครับมาลองย้อนมองดูชีวิตตัวเองดูดีๆครับว่า เวลาอันจำกัดของเราในแต่ละวันเนี่ย เราให้ความสำคัญไปกับ สิ่งที่สำคัญจริงๆบ้างแล้วหรือยังครับสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับผมเนี่ยตอบได้อย่างชัดเจนเลยและผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็มีสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับนั่นก็คือความสัมพันธ์ เพราะต่อให้คุณส่งข้อความหาคนที่คุณรักทุกวันนะครับแต่คุณไม่เคยใช้เวลาร่วมกับคนที่คุณรักเลยจำตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมยกไปได้ไหม คุณอาจจะอยู่ด้วยกันมานานคุณคบกันมานานใช่ไหมครับคุณรู้ตัวดีนะครับว่าถ้าเกิดคุณคิดถึงเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็แค่ส่งข้อความไปหา บางทีมันอาจจะทำให้คุณลืมนะครับว่าการใช้เวลาร่วมกันเนี่ยมันสำคัญมากนะคุณอาจจะทำงานเยอะมากๆนะครับทำ โอ ที เกินเวลาไป จนคุณลืมนะว่าเฮ้ยมีคนที่เฝ้ารอเราอยู่เหมือนกันคนที่เราคิดว่าเขาสำคัญกับเราอ่ะ เขากำลังรอเราอยู่นะ ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าการทำ โอ ที หรือการทำงานแบบเยอะๆไปเลยเนี่ยมันผิดนะเพราะว่า บางทีการทำงานในปัจจุบันเนี่ยบางสายงานมันต้องอาศัยความยืดหยุ่นเรื่องเวลาสูงมากนะครับแต่ว่าเอาละคุณต้องลองตั้งคำถามดูด้วยตัวเองว่าอะไรที่มันมากเกินไปแล้วอะไรที่คุณให้ความสำคัญน้อยเกินไปนะครับ หรือถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดแล้วคุณไม่รู้เลยจริงๆนะว่าอะไรที่มันสำคัญกับคุณจริงๆในโลกนี้เพราะว่าทุกอย่างมันก็ดูสำคัญไปหมดอ่ะ ให้ลองจินตนาการเหมือนเรื่องนี้เลยก็ได้ครับ ว่าถ้าเกิดให้ตัดสิ่งนี้ให้หายไปจากโลกเราอยู่ได้ไหมผมเชื่อว่าของส่วนใหญ่ถ้าตัดออกไปนะมันอยู่ได้โทรศัพท์มือถือจริงๆต่อให้ไม่มีเนี่ยเราก็อยู่ได้ครับหูฟังอยู่ได้แต่ให้ลองโฟกัสในสิ่งที่เราตัดออกไปแล้วเราไม่สามารถอยู่ได้ครับ ผมเชื่อว่านั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับคุณแล้วก็จงให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นให้มากๆครับ และนี่ก็คือเนื้อหาส่วนแรกนะครับที่ผมชอบจากหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาส่วนที่สองที่ผมชอบจากหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือวันที่เขาได้รับข้อเสนอให้ลบแมวให้หายไปครับ อ่าหลายๆคนอาจจะพอเดาได้จากชื่อเรื่องอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าโลกนี้ไม่มีแมวใช่ไหม คือชายคนนี้เนี่ยหลังจากลบสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ใช้ชีวิตกับโลกที่ไม่มีของสิ่งนั้นมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็มาถึงคิวที่เจ้าปีศาจนะครับบอกว่าเฮ้ยงั้นตัดสินใจลบแมวกันเพื่อแลกกับเวลาต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับ คือชายคนนี้เนี่ยมีความหลังกับแมวตัวนี้มาค่อนข้างนานนะแม่ของเขาในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เก็บแมวมาเลี้ยงตัวหนึ่งชื่อกระหล่ำทั้งเขานะครับทั้งแม่แล้วก็เจ้ากระหล่ำเนี่ยต่างรักกันมากครับสนิทกันมากเจ้ากระหล่ำเนี่ยมักจะเล่นกับแม่แล้วก็อ้อนแม่อยู่เสมอ สิ่งที่ต่างออกไปเนี่ยก็อาจจะมีเพียงความสัมพันธ์ของเขากับพ่อนะครับที่มันย่ำแย่มานานแล้วตั้งแต่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก็พยายามมาตลอดเลยนะที่จะทำให้ทั้งพ่อของเขาแล้วก็ทั้งตัวเขาเนี่ยกลับมาคืนดีกันแต่มันก็ไม่เป็นผลครับ ถึงขนาดว่าตอนที่วาระสุดท้ายของแม่เนี่ยที่เหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานนะครับ คำขอสุดท้ายของแม่เนี่ยก็คือบอกว่าอยากไปเที่ยวที่ที่นี่จังเลยอ่ะอยากให้เราไปด้วยกันทั้งครอบครัว ใจลึกๆเนี่ยจริงๆแม่ไม่ได้อยากไปเที่ยวอะไรนักหนาหรอกครับตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เคยไปมาแล้วแหละแต่ต้องการว่าอย่างน้อยก่อนที่จะเสียชีวิตก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเนี่ยก็อยากจะเห็นตัวเขากับพ่อของเขาเนี่ยหันกลับมาคืนดีกันหันมาเที่ยวกันให้สนุกกันสักที แต่มันก็ไม่เป็นผลครับ จนวันหนึ่งเนี่ยที่มันสายเกินไปนะครับแม่เขาเนี่ยก็เสียชีวิตไป เขากับพ่อเขาเนี่ยก็ถึงขนาดต้องแยกกันอยู่เลยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเขากับเจ้ากระหล่ำเนี่ยที่เป็นแมวเนี่ยนะครับกลายมาเป็นเพื่อนซีกันมากๆเลยเพราะนี่มันเป็นสิ่งเดียวเลยนะครับที่เชื่อมโยงตัวเขากับแม่ของเขาที่จากไปแล้วได้เพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยสนิทกับเจ้ากระหล่ำไง เพราะนั้นเวลาไหนที่เขาคิดถึงแม่นะครับหรือว่าเจอเรื่องราวที่มันแย่ๆเนี่ยก็จะมีเจ้ากระหล่ำเนี่ยแหละครับคอยปลอบใจคอยอยู่ด้วยคอยมาอ้อน แล้วเขาก็นึกไปถึงคำพูดที่แม่เขาเคยพูดเอาไว้นะครับว่า แมวเนี่ยไม่ได้ต้องการมนุษย์หรอกมนุษย์ต่างหากที่ต้องการแมวครับ อ่าหลายๆคนผมเชื่อว่าทาสแมวเนี่ยมักจะคิดเลยนะว่าจริงนะเพราะลองสังเกตดูในวันที่อ่าคนที่อาจจะเคยมีแมวเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็รักกันเนี่ยวันหนึ่งที่แมวกลับดาวไปโอ้จะรู้สึกเลยนะว่ามัน มันอ้างว้างมันเหงามากเลยนะครับไอ้แมวตัวนี้มันเคยอยู่กับเรามาตลอดกลับมามันก็เคยมาเดินคลอเคลียกับเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่ ที่ที่เจ็บปวดมากนะครับสำหรับคนที่เพิ่งสูญเสียไปเนาะ ทีนี้ไอ้ข้อเสนอให้ลบแมวให้หายออกไปจากโลกเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อเสนอที่หนักใจชายคนนี้มากๆและระหว่างที่เขาไตร่ตรองเรื่องนี้จนตกผลึกจนคิดได้นะครับเขาก็รู้นะครับว่าแม้ทุกอย่างในโลกนี้มันจะมีเหตุผลให้อยู่นะแต่ไม่มีอะไรเลยในโลกที่มีเหตุผลพอจะให้หายไปครับ คือแม้รายล้อมรอบตัวเรานะครับมันจะมีสิ่งต่างๆมากมายมันจะมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเรามากมายนะ แต่คนที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีไม่กี่คนแต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่เหลือเนี่ยไม่สำคัญแล้วก็ควรที่จะหายออกไปเลยจากชีวิตเรานะมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมว่านิยายเรื่องนี้เออมันก็มีความรอบคอบเหมือนกันนะมันไม่ได้บอกเราตรงๆนะว่าเราต้องทำแบบนี้แต่ว่ามันพูดถึงในมุมอื่นๆด้วยว่าเฮ้ยต่อให้สิ่งที่มันไม่ได้สำคัญจริงๆในลิสต์ของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องตัดมันให้หายออกไปจากชีวิตเลยเหมือนกับที่ชายคนนี้ทำนะเพราะอย่างชายคนนี้เองก็ชั่งน้ำหนักไม่ออกเหมือนกันว่าเอ๊ะ ไอ้แมวตัวนี้มันก็อาจจะไม่ได้สำคัญกว่าชีวิตเราแต่ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่สำคัญซะหน่อยเราก็ไม่ได้อยากให้มันหายไปซะหน่อยนะครับ ทีนี้คำถามที่ชายคนนี้กลับมาถามตัวเองเลยก็คือเฮ้ยแล้วทำไมเขาถึงปล่อยให้พ่อของเขาอ่ะหายไปจากชีวิตล่ะ โอ้โหแบบตอนอ่านถึงช่วงนี้เนี่ยรู้สึกขนลุกเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยมีความสัมพันธ์คล้ายๆแบบนี้นะ เราค่อยๆห่างกับคนในบ้านโดยบางครั้งเราก็ไม่รู้สาเหตุนะครับเราไปหาข้ออ้างอะไรก็ไม่รู้มาบอกตัวเองว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะ ห่างกับคนในครอบครัวไป บางคนเนี่ยก็อาจจะห่างกับเพื่อนที่เคยสนิทกันออกไปนะครับแล้วก็หาข้ออ้างมาว่าเฮ้ยแต่ละคนมันก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตนั่นแหละ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจริงนั่นแหละคือทุกคนก็มีภาระหน้าที่ของตัวเองแต่เรายังสามารถติดต่อหากันได้นะครับทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หายไปจากชีวิตนะ เพราะงั้นชายคนนี้ก็เลยกลับมาคิดครับว่าเฮ้ยการที่เขาต้องมานั่งลบของแต่ละอย่างให้หายไปเพื่อแลกกับชีวิตทีละหนึ่งวันเนี่ย มันทำให้เขาได้ใช้ชีวิตจริงๆหรือเปล่านะครับ เหมือนกับเราในทุกวันนี้ครับที่เรามีชีวิตไปในแต่ละวันเนี่ย มันมีอะไรบ้างไหมที่มันค่อยๆหายไปจากชีวิตเราทั้งที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราอ่ะ เช่นคุณได้ใช้เวลากับคนรักของคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ คุณบอกรักกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คุณได้กอดแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คุณได้อยู่กับคุณพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อะไรแบบนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ค่อยๆหายไปจากชีวิตของเราโดยที่เรา โดยที่เราบางทีเราไม่ได้ทำอะไรกับมัน หรือเราไม่ได้คิดใคร่ครวญกับมันเราก็เลยไม่รู้สึกว่าสิ่งนี้มันค่อยๆหายไป กลายเป็นของตายเหมือนกับตอนแรกที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับ ทีนี้ชีวิตในแต่ละวันที่มันเพิ่มมาของชายคนนี้เนี่ย มันก็ไม่มีสิ่งที่สำคัญอยู่ในชีวิตเลยนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเขาลบแมวตัวนี้ให้หายไปเนี่ย เฮ้ยแมวตัวนี้มันสำคัญสำหรับเขามากไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าเกิดมันหายไปแล้วมันจะมี เราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมอ่ะ ความสัมพันธ์ที่ผุพังของเขากับพ่อเนี่ย มันก็ไม่ได้ฟื้นคืนกลับมาไม่ใช่เหรอ แล้วเช่นนี้ชีวิตของเขามันจะมีความหมายอะไรล่ะครับ พอคิดได้แบบนี้เนี่ยชายคนนี้ก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปนะครับ ที่ผมจะจะไม่สปอยแล้วกันนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันมีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นเขาให้เฮ้ยตัดสินใจทำแบบนี้ดีกว่า อยากให้ไปลองอ่านกันด้วยตัวเองนะครับ จะได้จะได้ไม่สปอย แล้วก็ยังคงซ่อนจุดสำคัญของเรื่องเอาไว้อยู่นะครับ แต่ถึงตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ข้อคิดออกมาอีกข้อหนึ่งครับว่า เราไม่ได้แค่มีชีวิตนะครับ แต่เราควรจะใช้ชีวิตด้วยครับ ผมว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยทำให้เราเห็นเลยนะครับว่า หากเรามีชีวิตโดยปราศจากสิ่งสำคัญจริงๆของเราเนี่ย เช่นแบบความสัมพันธ์สำหรับผมเนี่ยเป็นคนที่ value เรื่องนี้มากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปราศจากสิ่งสำคัญอันนี้ของเราอะเฮ้ยชีวิตมันแทบจะไร้ความหมายไปเลยนะ หลายคนอาจจะบอกนะครับว่าเฮ้ยไม่จริง เงินสิเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คือผมเนี่ยได้ยินคำตอบเนี้ยบ่อยมากนะครับ แล้วก็เวลาที่มีใครสักคนขึ้นมาแย้งเรื่องนี้เนี่ยก็มักจะโดนทัวร์ลง ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยคนเรามันมีมุมมองที่มันแตกต่างกันได้นะ แล้วมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าเงินเนี่ยมันสำคัญจริงนะครับ ผมไม่เถียงเลย แต่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งเดียวในชีวิตนะครับ แน่นอนสมมุติว่าถ้าเกิดเอาเงินล้านหนึ่งมาเสนอให้คุณเนี่ย คนที่เป็นคนทั่วๆไปไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากมายนะครับ เป็นชนชั้นกลางค่อนไปทางล่างเนี่ย ก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ เราต้องเอาแน่นอนอะไรเราก็สามารถแลกได้กับเงินล้านหนึ่งอันเนี้ย แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเอาเงินล้านหนึ่งไปยื่นข้อเสนอให้กับคนที่มีเงินพันล้านอยู่แล้วอะคุณว่าเขาจะสนใจไหม เขาไม่ได้สนใจนะครับ เขามีเงินมากมายอยู่แล้ว มันเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาแล้วไง นี่มันถึงเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าจริงๆเงินมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนเสมอไป แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดอย่างเดียวในชีวิตด้วย หรือในอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันเห็นภาพค่อนข้างชัดนะ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดให้คุณมีชีวิตแบบสุขสบายเลยนะ มีเงินร้อยล้านเลยนะ คุณมีบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่เลย แต่คฤหาสน์หลังเนี้ยอยู่หลังเดียว แล้วคุณก็ต้องไปอยู่โดดเดี่ยวอยู่บนเกาะร้างคนเดียวตลอดไปเลยเนี่ย คุณจะเอาไหมครับ บางคนเนี่ยอาจจะเอานะ แต่ลองคิดดูดีๆนะครับว่าเงินร้อยล้านมันจะมีความหมายอะไร ในเมื่อคุณไม่สามารถคบค้าสมาคมกับใครได้เลย คุณไม่สามารถที่จะติดต่อใครได้เลย คุณอยู่คนเดียวบนเกาะ คุณจะเอาเงินไปจ่ายใครอ่ะ ซื้อเวลา ซื้อสถานที่ ซื้อประสบการณ์ เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับใครอ่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเรามีเงินเพื่อที่เราอาจจะหาโอกาสพิเศษสักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ไปกินอาหารร้านที่มันดีๆสักครั้งหนึ่งกับแฟน เป็นช่วงเวลาที่มันพิเศษ เราอาจจะเอาเงินจำนวนนี้พาครอบครัวไปเที่ยวเพื่อสร้างประสบการณ์ที่มันดีร่วมกันถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าเงินเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเดียวในโลกหรือในชีวิตสำหรับเราที่มันสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่สามารถแชร์ความสุขร่วมกับใครได้เลย ไม่สามารถสื่อสารกับใครได้เลยเนี่ย ผมเชื่อว่าเงินจะมีค่าน้อยลงมากเลยทีเดียว ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเงินไม่สำคัญนะ แล้วก็ไม่ต้องมาทัวร์ลงกันนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี่ยราคาแพงกว่านั้นครับ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะชวนทุกๆคนนะครับ มาลองทบทวนตัวเองดูดีๆนะครับว่าอะไรกันแน่ที่มันคือสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับชีวิตคุณจริงๆ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันคือความสัมพันธ์นะครับ แต่สำหรับคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นความฝัน มันอาจจะเป็นความรัก มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดี มันอาจจะเป็นการทำตามอะไรก็ได้ passion หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ ผมไม่ได้ตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด เพราะอย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้มีคำตอบเพียงอย่างเดียวหรือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียวที่เป็นความจริงสำหรับทุกคนนะครับ แต่ละคนมีมุมมองมีแง่คิดที่มันแตกต่างกันได้ ผมเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่คุณควรจะใช้เวลากับมันมากๆนะครับ เพราะว่านั่นน่ะแหละครับคือการใช้ชีวิตครับ จริงๆแล้วนี่คือเนื้อหาทั้งสองส่วนที่ผมเลือกมาแล้วผมก็ชอบมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้นะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจริงๆมันมีข้อคิดอีกหลายข้อนะครับ ไม่ใช่แค่สองข้อคิดที่ผมต่อยอดออกมาได้ แต่ว่าข้อคิดสองข้อนี้เนี่ยก็เป็นเพียงสองข้อคิดที่ผมได้จากเนื้อหาที่เลือกมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มันมีสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกก็คือปีศาจที่หน้าตาเหมือนกับตัวของชายคนนี้เลย แล้วก็ใส่ชุดแตกต่างกันออกไป แล้วก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปครับ คือมันหมายความว่าจริงๆแล้วปีศาจในชีวิตของเราอ่ะที่มันเหมือนมากลั่นแกล้งเราอ่ะหรือมารบกวนชีวิตเราเนี่ยมันก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ หลายครั้งเลยนะครับที่เรามีภาพฝันนะว่าเราอยากจะเป็นคนคนนี้ เราอยากจะใช้ชีวิตในแบบนี้ แต่เรากลับเลือกอีกเส้นทางหนึ่งที่มันทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณตัดสินใจแบบนี้นะครับ วันหนึ่งที่คุณคิดย้อนกลับมาเนี่ยคุณก็จะเสียดายอยู่อย่างเงี้ยว่าทำไมถึงไม่เลือกอีกเส้นทางหนึ่งทำไมถึงไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำสักทีนะ จนเวลามันผ่านเลยมาจนแบบว่าแก้ไขตัวเองได้ยากแล้วเนี่ย เสียดายจังเลยว่าวันนั้นน่าจะเลือกอีกเส้นทางหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การเลือกอาชีพเนี่ยเห็นได้ค่อนข้างชัดเลย สมมติว่าคุณมีอาชีพที่คุณอยากทำคุณมีสายเรียนที่คุณอยากเรียนนะครับ แต่คะแนนคุณดันถึงแบบคณะที่มัน คณะที่คนหลายๆคนมองว่าเออมันมีความมั่นคงสูงเช่นแบบหมอวิศวกรอะไรแบบนี้นะฮะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนรอบตัวหรือญาติญาติหรือป้าข้างบ้านหรือเพื่อนแม่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะบอกนะครับว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะคุณคะแนนสูงขนาดนี้คุณควรจะเรียนหมอนะ บางบ้านเนี่ยอาจจะถึงขนาดบังคับเลยนะครับให้ตัดสินใจเลือกเรียนหมอ วันหนึ่งที่คุณเลือกเรียนหมอไปนะครับคุณเป็นหมอไปอะไรไปอ่ะ คุณอาจจะมีการงานมั่นคงจริงนะครับแต่ว่า คุณอาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้นะในชีวิตที่เหลือของคุณน่ะ แล้วพอถึงวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขสุดๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะมองย้อนกลับมานะครับว่าเฮ้ย วันที่คุณยังตัดสินใจเรียนสิ่งที่คุณชอบได้อยู่คุณอาจจะอยากเป็นนักร้องอย่างเงี้ยสมมุตินะ ทำไมวันนั้นคุณถึงไม่ตัดสินใจเรียนน่ะทำไมคุณถึงคิดว่าความเห็นของคนอื่นๆเนี่ยมันสำคัญกว่าชีวิตของคุณมากขนาดนี้ ไอ้ต้นทุนค่าเสียโอกาสเหล่านี้เนี่ยแหละครับมันจะทำให้เรารู้สึกเสียดายกับมันมาตลอดและไอ้ความเสียดายความรู้สึกผิดความผิดหวังกับสิ่งที่มันผ่านเลยมาแล้วแต่แก้ไขไม่ได้เนี่ยมันก็คือปีศาจในใจของเรามันคือภาพฝันของเราเหมือนกับที่ชายคนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขาอยากจะมีชีวิตที่ร่าเริงมีชีวิตที่มีความสุขกว่านี้อยากจะแต่งตัวให้มันฉูดฉาดกว่าทุกวันนี้ที่เขาเป็นนะครับแต่เขาก็เกรงใจสายตาของคนอื่นๆเกรงใจว่าคนอื่นๆเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยเขาแปลกเขาทำตัวแปลกประหลาดเขาแต่งตัวแบบ ดูฉูดฉาดเกินไปอะไรแบบนี้ฮะ แล้วปีศาจตัวนี้ที่โผล่ขึ้นมาให้ข้อเสนอเนี่ยมันก็คือมาสอนเขานั่นแหละว่าอะไรกันแน่ที่มันสำคัญกับชีวิตจริงๆอ่ะคุณได้ใช้ชีวิตแล้วหรือยัง พอเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นแหละครับมันก็เลยมันก็เลยเป็นการตบหน้าเขาเลยว่าเฮ้ยได้สติได้แล้วหันมาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการได้แล้วนะครับ เออผมว่าถ้าเกิดเรามองชีวิตของเราดูดีๆเนี่ยเราก็อาจจะพบปีศาจหลายตัวเลยนะครับที่เราอยากจะเป็นเพราะงั้นวันนี้เนี่ยลองมองตัวเองในกระจกเลยก็ได้ครับว่า ถ้าปีศาจตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาให้ข้อเสนออะไรบางอย่างกับคุณเนี่ยข้อเสนอที่คุณได้รับเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้างครับ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณสามารถตัดได้หรือเปล่า และถ้าเกิดว่าคุณตัดสิ่งนั้นออกไปเนี่ยคุณจะเอาเวลาที่ไม่ได้ใช้กับของสิ่งนั้นน่ะ ไปให้ความสำคัญกับอะไรแทนครับ รวมถึงปีศาจตัวนั้นเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงด้วยนะให้ลองจินตนาการดู หรือพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนกันแน่คุณอยากจะให้ความสำคัญกับอะไรกันแน่ คุณเสียดายกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องอะไรกันแน่แล้วถ้าเกิดคุณมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้เนี่ย คุณจะแก้ไขมันยังไง ผมคิดว่าคำตอบเนี่ยมันกว้างมากๆมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนลองตอบคำตอบของตัวเองดูนะครับแล้วผมเชื่อว่า การที่เรายังนั่งฟัง อี พี นี้อยู่ได้เนี่ยมันก็หมายความว่าเรายังพอมีเวลานะครับที่จะแก้ไขสิ่งที่ปีศาจตัวนี้กำลังพยายามบอกเรานะครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะชวนคุยกันในวันนี้ สำหรับใครที่ฟังจบแล้วนะครับก็อยากจะฝากคอมเมนต์หรือว่า บอกกันสักหน่อยนะครับว่าอยากจะให้ปรับตรงไหนหรือว่าอยากจะฟังรีวิวหนังสือเรื่องอะไรนะครับจะได้ทำคอนเทนต์ออกมาเนี่ยให้ถูกใจกับคนฟังให้มากที่สุดนะครับ และท้ายที่สุดนะครับก็อยากจะฝากทุกๆคนเนี่ยกด Subscribe กันไว้หน่อยนะครับใครฟังใน YouTube ก็ฝากกดซับใน YouTube นะครับส่วนใครที่อยากจะฟังเป็นตอนสั้นๆนะครับจริงๆเรามีช่องใน TikTok ซึ่งเป็นช่องทางหลักด้วยนะสามารถเข้าไปเสิร์ชชื่อเดียวกันก็เจอเช่นกันนะครับ I got this from that book หรือแม้แต่ใครที่อยากจะ อ่านเป็นบทความนะครับก็ ลองไปกดไลค์ในเพจได้นะครับ I got this from that book เหมือนกันก็จะมีบทความรีวิวหนังสือแล้วก็ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนั้นเนี่ยลงให้ดูอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีครับ